ก้าวถึงท้องมาน้อยก้อยพาเทแสดงกล่าว โอ้ยน้อแม่จิตกะสันโอ้ เอาฟังคำจาที่แม่ตันสำกินหวานบ่มนขอ แม่เอ๋ยแม่ลูกนี่บ่อยากพอการออกบวชเป็นสองดำลงตามพระวินัยยากกะใจหลายด้าน ลูกขึ้นมันต้องเป็นพระ บำเพ็ญธรรม โอ้ยมาหยุดย้อน น้อแม่น้อการจะเดินนั่งนอนเพียงสังวรอยู่บ่ว่างได้เพียงสั่งอยู่บ่เศร้า เบียดก้อนปวดดีตกเต้าหอดยามคำกระสุกใจ ความมุ่งหมายของมันดาโลกว่ายินยอมด้วย เนี้ยวขันบวยมาสมน้ำ อย่าไปวางน้อยข้างป่าแกง แม่เอ้ยแม่ตากลงไปเถิกแต่แม่งองแงงแข้งหาน้ำกะบ่มี ลูกนี่บ่หวังเล็บน้อยกินกลางงานป่านางกินเนื้ออ่อนแม่เอ๋ยแม่บุญบ่สมน้ำไตตอนกินบ่เมาก็เปิ้นกวางแสนสิย่องกะบอก อีแม่เอ๋ยเจ้าจะว่าลูกเด้อบ่ถือทานนอบุญคนเป็นน้ำบุญสมภารนี่บวชสงลูกคงแย่ม แม่เสียตีละลงแสน จากแสนที่น้อง ล้านเทือน้องแม่น้อง แม่เอ้ยแม่จนเป็นแผลแล้วทาเกลือ ลูกเบ้าลูกบ่เข่าของตุ้มห่มจีบอน แม่เอ๋ยแม่ลูกเขาโกสอนมันจังมอนมโนใหม่ เราว่าท่านสะอาดเจียงลูกบ่ก่อจักสันดอกแม่เอ๋ยพวกเทจานเสือกมา ว่าในหลายแต่เขาใส่ ทำแนวไรบ่สมเยือง ปิดของเมืองกันเขาปล่อยแสง ว่าบทมาปล่อยแองยังปากันวางลำประทำข้อที่เพิ่นสอน ขันแม่นใส่บ่ได้ย้อนพวกหัวร้อนกนินทางราธนาสมาทานพวกเทศจารย์ต้องเรียน ไว้ หนึ่งบวชไปโดนคนเขาใส่ทำไปในตามหน้าที่ แม่ แม่ งานทำบุญประเพณีเป็นพิธีใหญ่หน่อยคอย ถ้าใส่ตั้งแต่จาน หนึ่ง โลกนี้ขอคัดค้านแนวบ่มันอย่าจ้องจำท่อแม่เอ้ยฟังมาขอทานนำให้บทสงโลกคงแย่ม นี่มองใจอย่ามาปอง ให้เธอของ เจ้าอย่าว่าอีแม่เอ้ย การบำเพ็ญภาวนานางกอดกาเป็นพกย้อน แรงเศร้าได้จมมน รับรองไปบ่พ้นการเกิดแก่เจ็บตายปานิพานยังแสนไกล กว่าสิเดินไปพอ ตีนตำต่อจนเป็นความหนึ่ง อย่าจองจำน้องไอ้วิ่ง แลนอีแมว เอ้ยกับความแง่สิเดือนแดน ที่ลงไปอยู่น้ำอาศัยแค่ดอกโยบัง หนึ่งให้หับบอดเตือนสร้างสิมังมุนบ่มีเหลือ พิมพ์มาเสียนกับเอือดอกคาคนคนละดานหลอดสงสารโลกใจน้อยเอาบุญตา บวชแทนก่อนอีแม่เอ้ย แม่เอ้ยแม่ลูกคนไปขอพัดพรให้บวชเรียนโลกบ่เบามันดาเจ้า ให้แต่งตามแล้วละนา เพียงแม่ เอ้ โอ้ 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 โอ้ย โอ้ย น้อม น้อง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 